ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องชิโนบินะครับเดี๋ยวผมก็ ทำการมาแจก บัตรการีน่านะครับผมก็จำนวนสามร้อยบาทนะครับ โดยการสุ่มเนี่ยเราก็จะใช้ แอปนี้นะครับในการสุ่มนะเพราะผมใช้แอปนี้สุ่มบ่อยมากเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ล็อกแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้ เอ่อเราก็ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่น Free Fire นะครับคลิปนี้ก็มาแจกเฉยๆนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาสองวันแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปสุ่มในแอปเลยนะครับผม โอเคครับเริ่มเลยครับผม อ่าเราได้ผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเอ่อน้องอะไรเนี่ย กล้องโซเยอร์หรือเปล่า คองหรือเปล่าหรือกล้องไม่รู้นะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับคนที่ไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับผม ก็เอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะเติมเข้า ยู ไอ ดี ให้เลยนะครับผมไปรอดูในเกมได้เลยครับ